ครับผมสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูบอยก็อีกเช่นเคยนะครับพบกันเป็นคลิปที่ 4 นะฮะ วันนี้นะครับเราจะมา ศึกษาหาความรู้กันเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับในการเล่น badminton นะฮะ ซึ่งง่ายๆนะครับ มันจะต่อเนื่องจากคลิปที่ 1 คลิปที่ 2 คลิปที่ 3 นะฮะแล้วก็มาจบด้วยคลิปที่ 4 นะครับ แต่ศาสตร์ต่างๆที่ครูบอยสอนไปวิธีการต่างๆในการใช้นะครับในการฝึกนะฮะของเด็กๆทุกคนเนี่ย ก็จะต่างกันนะครับทีนี้ที่ครูบอยเน้นย้ำนะฮะ ไม่ต้องจัดท่าทางให้มันสวยงามนะครับเด็กๆสามารถนำท่า ที่คุณครูบอยสอนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบ็คแฮนด์ โฟร์แฮนด์นะครับ นำมาใช้ได้จริง นั่นย่อมหมายความว่าเวลาเราตี badminton นะครับเราต้องสามารถ เล่นได้จริงๆนะครับ หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นลูกหน้าเน็ตแบ็คแฮนด์โฟร์แฮนด์ แล้วลูก เล่นท้ายคอร์ต นะครับก็จะสามารถเล่นลูก แบ็คแฮนด์โฟร์แฮนด์ได้ ซึ่งการรับลูกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่หรือการกระโดดรับนะฮะ จะเป็นการหยอดนู่นนี่นั่นอะไรทั้งหลายก็เป็นเทคนิคนะครับหรือเป็นวิธีการที่เด็กๆนะครับนำมาเล่นนะครับนำมาฝึกกันดังนั้นเด็กๆควรที่จะ ฝึกนะครับทักษะตรงนี้ให้เกิดความชำนาญ นะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนใดนะฮะครูบอยจะสอน วิธีการนะครับในการเคลื่อนที่ นะฮะ มี2แบบนะฮะตอนนี้เอาแบบหน้าคอร์ตหรือแบบหน้าเน็ตนะ การเคลื่อนที่แบบ แบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์นะครับวิธีการไม่ยากนะครับอ่ะดูจังหวะง่ายๆนะครับเราจะใช้แร็กเก็ตนะครับจำได้ไหมนะครับในการจับไม้คุณครูบอยสอนไปแล้วในคลิปที่1นะลูกเนาะการจับไม้นะครับลักษณะนี้ทีนี้ การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าใครที่ถนัดขวา ให้จับมือขวา นะครับเวลาเคลื่อนที่ไป ไปด้านหน้านะครับ เรา จะใช้เท้าที่ถนัดก็คือเท้าขวานั่นเองนะครับในการเคลื่อนที่ไปด้านหน้า ซึ่ง นะฮะ ถ้าเด็กๆนะครับ ไม่เคลื่อนที่ในลักษณะนี้ถามว่าเคลื่อนที่ได้ไหมได้นะฮะแต่หนึ่ง ช้า 2ทำให้เกิดอุบัติเหตุเพราะอะไรขาพันกัน แต่ถ้าเด็กๆเคลื่อนที่ที่ถูกต้องนะครับก้าวชิดก้าวรับ มันก็จะรวดเร็วทันใจแล้วกลับมาตั้งรับใหม่ อ่ะวิธีการง่ายๆนะครับตอนนี้จะเป็น โฟร์แฮนด์ก่อนละกันนะครับครูบอยเป็นคนถนัดเท้าขวานะครับวิธีการตั้งรับนะฮะเราจะไม่ยืนเต็มฝ่าเท้านะครับเพราะว่า badminton ใช้ความรวดเร็วนะครับในการเคลื่อนที่นะครับแต่ละอย่างแต่ละแบบจะไม่เหมือนกันนะครับครูบอยถนัดขวานะครับพอเริ่มนะฮะสไลด์นะครับเท้าขวาก้าวไป1 2เห็นไหมครับ9ชิด9จังหวะที่3เปิดหน้าไม้โฟร์แฮนด์รับลูก3อ่ะดูใหม่นะครับเอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆนะครับ แบบที่1นะครับแบบที่1 9ชิด9หรือการสไลด์นั่นเองนะฮะ1 2 3นะครับอันนี้คือแบบที่1นะครับก็คือการสไลด์ขา นะครับแบบที่2นะครับแบบที่2นะครับแบบที่2แล้วแต่เด็กๆเลยนะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะฮะแบบที่2นะครับ ก้าวเท้าขวานะครับไปก่อนรับ1ก้าวเท้าซ้าย2ก้าวเท้าขวา3พร้อมกับใช้หน้ามือรับ นะครับ อันนี้คือการก้าวเท้านะครับหรือการสืบเท้า นะฮะมี2แบบนะเด็กๆจะเลือกใช้แบบไหน ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ เลือกเอาตามความพอใจและทำแล้วปฏิบัติแล้วเด็กๆถนัดเนาะลูกเนาะ อ่ะดูใหม่นะครับ แบบ สไลด์ขา1 2 3รับ อ่ะ แบบ9ชิด9นะครับ1 2 3รับ ถอย เห็นไหมครับ2แบบนะฮะอ่ะทีนี้เราจะเคลื่อนที่ ไปด้านซ้ายมือของครูบอยนะ ไปด้านซ้ายมือของครูบอยนะครับทีนี้ ซ้ายมือเนี่ย คนส่วนใหญ่นะครับหรือการเล่น badminton ส่วนใหญ่นะครับจะใช้กันก็คือการรับด้วยแบ็คแฮนด์ วงเล็บสำหรับคนถนัดขวานะลูกอันนี้พูดถึงคนถนัดขวานะครับ ถ้าไปด้านขวา นะครับเราจะรับด้วยลูก โฟร์แฮนด์ ทีนี้ถ้าไปด้าน หลัง นะครับ ด้านหลังคือด้านขวามือของครูบอยนะครับถอยไป เราจะรับด้วยลูกโฟร์แฮนด์ นะครับถ้าไปด้านหลังด้านซ้ายมือของคุณครูบอยนะครับส่วนใหญ่เราจะใช้ลูก แบ็คแฮนด์ นะฮะถอยไปรับ ไหมจะต่างกันนะครับถ้าจะต่างกันถ้าเป็นคอร์ดด้านหลังนะครับถามว่า เด็กๆรับท้ายคอร์ดใช้ลูกโฟร์แฮนด์ทั้งด้าน ขวาและด้านซ้ายได้ไหมคำตอบคือได้หมดครับแล้วแต่ความถนัด นะฮะแต่มันก็จะมีบางท่านะครับ เวลาเราโดนโต้กลับมาไวเนี่ยเราก็จะสามารถโต้กลับไปได้นะครับด้วยความ รวดเร็วนั่นเอง นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับด้านขวามือของคุณครูบอยนะครับเราจะใช้ลูกโฟร์แฮนด์หรือลูกหน้ามือนั่นเองวิธีการนะครับตั้งนะครับถอยเท้าขวามา1เท้าซ้าย2เท้าขวา3กะลูกที่ตกลงมานะครับแล้วก็ใช้ลูกโฟร์แฮนด์ ตีออกไป อ่ะดูใหม่นะครับดูใหม่นะครับ ตั้งรับนะครับเท้าขวา1 2เท้าซ้าย3เท้าขวากะลูกตกลงมาแล้วลูกโฟร์แฮนด์ตีออกไปนี่คือลูกท้ายคอร์ดด้านหลังด้านขวามือ นะครับของคุณครูบอย นะฮะ เมื่อกี้พูดทิ้งไว้ใช่ไหมครับว่า ถ้าเป็นด้านซ้ายล่ะเดี๋ยวคุณครูบอยจะบอกให้นะลูกนะอ่ะทีนี้ด้านซ้ายสากลนิยมนะครับท้ายคอร์ดด้านซ้ายนะครับจะใช้ลูกแบ็คแฮนด์ นะครับเราจะก้าวด้วยเท้าซ้ายก่อนนะครับลูก1 2 3แบ็คแฮนด์ แบ็คแฮนด์ เห็นไหมครับดูใหม่อีกทีนะครับลูกนะดูใหม่อีกทีนะครับ ท่าตั้งนะครับก้าวเท้าซ้าย1ดูลูกย้อยมานะคะย้อยมาปุ๊บ2 3ตีใช้ลูกแบ็คแฮนด์ นะครับแบบนี้นะครับอ่ะเมื่อกี้มีคำถามค้างไว้ใช่ไหมครับว่าถ้าเป็นซ้ายมือของคุณครูบอยด้านหลังท้ายคอร์ดเราจะใช้ลูก โฟร์แฮนด์ได้ไหมได้ครับก็เหมือนกันกับด้านขวาเพียงแต่บิดตัวนะครับถอยด้วยเท้าขวา1 2 3ลูกย้อยมา ตี ได้ครับได้หมดนะครับผิดไหมไม่ผิดครับแล้วแต่สถานการณ์ว่าเด็กๆต้องใช้ในลักษณะนั้นแบบใด นะฮะไม่ผิดกติกาเลยแล้วก็สามารถทำได้ถูกต้องด้วย นะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูบอยจะสอน นะครับ การเปิดระยะ นะครับตอนนี้เราจะไม่มีคู่ต่อสู้เนาะดูลักษณะท่าทางไปก่อนนะลูกนะ อ่ะ เป็นการทดสอบเด็กๆนะลูกนะ ถ้าใครที่สามารถเปิดโทรศัพท์แล้วอยู่พื้นที่โล่งๆดูได้แล้วก็ทำตามคุณครูบอยได้ทำตามไปเลยนะครับเป็นการฝึกนะครับ แล้วท่าทางที่คุณครูบอยสอนไปนะครับเอาเป็นว่าครูบอยจะทำในท่าที่ของคุณครูบอยถนัด โอเคนะแล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุไม่ล้มไงโอว่าง่ายๆคือไม่ล้มเนาะอ่ะเคลื่อนที่นะครับ ซ้าย ตั้งรับตั้งรับ ขวาหน้า กลับมาที่เดิมเห็นไหมครับซ้าย กลับมาที่เดิม ขวา ตั้งรับ หลัง หลัง เห็นไหมฮะนี่คือการตีแบบเปิดจังหวะ นะครับนี่คือการเคลื่อนที่ ในการตีแบบเปิดจังหวะซึ่ง นะครับเด็กๆนะครับสามารถเอาไปฝึก ใช้ให้เกิดความคล่องตัว นะลูกนะ ครับเอาที่เราถนัดมาลูกถ้าหนูถนัดอันไหนนะครับหนูก็ลองฝึกท่านั้นดู นะครับ ทีนี้ เคล็ดลับอีกหนึ่งเรื่อง ข้อมือ นะฮะ ครูบอย จะเสริมให้สักนิดนึงว่า ถ้าไปแดนหลังนะครับ ตีไปแดนหลังเนี่ย ถ้าเราตีด้วยไม้ badminton ใช้ข้อมือธรรมดาใช่ไหมฮะ มันก็ไปละใช่แต่เราต้องการความรุนแรง นะครับการได้เปรียบในการตีลูกให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถรับได้ นะฮะทำยังไง ใช้แรงไหล่ กับแรงแขน นะฮะ แต่สำคัญต้องอยู่ที่การฝึกนะเพราะเน็ตตะข่ายขึงไว้เนี่ยถ้าหนูตีกดเกินไปมันก็ติดเน็ต ตีสูงเกินไปมันก็โด่งไปคู่ต่อสู้ก็รับได้มันต้องตีเลียดเน็ต สมมติเน็ตอยู่อย่างนี้นะฮะเรียกตีเลียดเน็ต ปั๊บเรากดลง มันจะทำให้คู่ต่อสู้รับได้ยากนะฮะ แล้ว อีกหนึ่งตัวอย่างที่คุณครูบอยใช้แล้วประสบความสำเร็จนั่นก็คือ การตีหรือการตบยัดไปที่คู่ต่อสู้ นะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า ถ้าเราตั้งรับ แล้วเราตีไปธรรมดาเนี่ยมันก็คือลูกเคิร์ฟลูกโด่งไปธรรมดาใช่ไหมลูกมันก็จะไม่เกิดประสิทธิภาพมาก สักเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ปุ๊บเราใช้ไม้ badminton นะครับ ตีสะบัดไปจี้ไปที่ผู้รับคู่ต่อสู้ กลางอกเลยนะครับอันนี้เขาจะรับยากเขาจะตกใจเนี่ยเขาจะรับในแบบนี้บางทีก็ แบบนี้นี่คือการรับของเขาถ้าเราตีไปที่ตัวเขาเนี่ยในระยะช่วงนี้นะลูก ถึงช่วงขา ถึงช่วงหน้าอกตียัดตัวเขาปั๊บโอ้โหรับรองครับรับยากมาก นี่คือเคล็ดลับที่เด็กจะต้องใช้ในการเล่น ในครั้งต่อไป นะฮะลองไปฝึกดูนะครับ ว่าการเล่นในลักษณะนี้สนุกมาก อ่ะโอเค เรามาขอ ทบทวนก่อนนะครับ ขอแบบ ปิดระยะก่อนนะครับแบบปิดระยะก่อนอ้าวปิดระยะเอาที่คุณครูบอยถนัดนะลูกนะ สองแบบนะครับแบบแรกนะครับสไลด์ขา นะฮะ9ชิด9รับถอยกลับมา สไลด์ขา9ชิด9รับถอยกลับมาเห็นไหม อ่ะทีนี้ แบบก้าวนะครับแบบก้าวเท้าธรรมดานะครับ ปึ๊บ 1 2 3รับถอยกลับมา ตั้งรับเหมือนเดิมฮะเหมือนกันอ่ะท้ายคอร์ดนะครับ1 2 3ตีกลับมา ท้ายคอร์ดนะครับ1 2 3ตีกลับมา ท้ายคอร์ดด้านซ้ายมือนะครับ1 2 3ตี กลับมาคอร์ดเดิมนะฮะ ท้ายคอร์ดเหมือนเดิม1 2 3ตีกลับมาเห็นไหมฮะ ข้อมือสำคัญนะครับถามว่าเด็กๆตีแบบนี้ได้ไหม ได้หมดเลยครับได้หมดเลยแต่ประสิทธิภาพในการตีมันจะลดลง มันแค่เป็นการประคองนะครับให้ลูกข้ามตะข่ายไป นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ฝั่งตรงข้ามได้ตีสวนกลับมา แค่นั้นเอง มันจะเป็นงานยากของเด็กๆแต่ถ้าเด็กรู้จักใช้ข้อมือรับ กดรับ กดรับ รับ เห็นไหมถ้าเด็กรู้จักใช้ข้อมือใช้หัวไหล่ในการตีมันจะเป็นอะไรที่มีประสิทธิภาพนะครับเกิดความหนักหน่วงแล้วก็ ทุกคนเนี่ย จะใช้กันเยอะแล้วที่สำคัญนะลูกมันจะเป็นก้าวแรกในการ ตบ เพราะครั้งต่อไปครูบอยจะสอนในการตบลูกนะครับท้ายคอร์ดหน้าคอร์ดนะครับลูกหน้าคอร์ดส่วนใหญ่ก็ถ้า ตบเนี่ยนะครับเขาจะไม่ค่อยตบกันเท่าไหร่เขาจะใช้หยอดเพราะอะไรในการหยอดหน้าเน็ตถึงดีกว่าแล้วก็ไม่เหนื่อยเพราะอะไรเพราะว่าเน็ตระยะเน็ตอยู่แบบนี้แล้วถ้าเราหยอดข้ามไป เปอร์เซ็นต์ในการงัดของขึ้นมาคู่ต่อสู้ นะครับ1จะงัดไม่ได้เพราะติดเน็ต2งัดขึ้นมาในลูกโด่ง นะครับเอาโด่งทำยังไงก็ โดนสิครับ พอโด่งขึ้นมาเสร็จฝั่งเราแล้วก็ตบยัดใส่ตัวยังไงเขาก็ต้องหลบลูกหรือถ้าเขารับได้ก็คือเป็นอะไรที่ต้องติดตัวมากๆหรือหนูจะยิงซ้ายยิงขวาได้หมด นี่คือการสร้างความได้เปรียบ ในการเล่น badminton เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ การสร้างความได้เปรียบ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ที่ถูกต้อง เด็กๆก็สามารถนำไปใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกันที่บ้านนะครับหรือเป็นการเล่นกับพี่กับน้องเล่นกันในครอบครัวเล่นกันกับเพื่อนเอาไปฝึกได้นะฮะ แต่อีกเหมือนเช่นเคยนะครับอุปสรรค ของเด็กๆในการเล่น ไม่พ้น ถูกต้องครับ ไม่พ้นลม นะครับทิศทางลมสำคัญนะฮะแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ ทุกๆคน ไม่อยากออกจากบ้านนะครับเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้เด็กๆก็เป็นที่ทราบกันดีนะฮะก็ ร้านอาหารร้านค้าห้างสรรพสินค้าหรือ สถานที่ฟิตเนสคอร์ต badminton อะไรทั้งหลาย ที่อยู่ในที่ร่มนะครับหรือเป็นห้องแอร์เขาจะปิดดังนั้นเด็กๆควรที่จะ ฝึก ที่บ้านนะครับเด็กๆไม่จำเป็นต้องใช้ลูกนะลูกนะยังไม่ต้องใช้ลูกฝึกท่าก่อนเอาท่าให้มันได้นะครับเอาท่าให้เกิดความชำนาญนะฮะเอาท่าให้เกิดความคล่องตัวเมื่อไหร่ แล้วธรรมชาติของเด็กๆจะตามมาเองธรรมชาติคืออะไรธรรมชาติก็คือการตีไม้ ทักษะการตีไม้หรือการใช้ไม้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเอง โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปนับจังหวะ1 2 3ตี1 2 3ตีไม่ต้องนะครับเอาฝึกบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆนะครับมันจะสามารถทำได้เอง นะครับ ครูบอยเคยบอกเด็กๆแล้วว่ามนุษย์เราเป็นผู้คิดค้นกีฬาทุกชนิด ดังนั้นมนุษย์เรา ต้องเป็นคนเล่นกีฬาทุกชนิด ดังนั้นมันไม่มีอะไรยากจนเกินไป นะฮะ ทำไม ผมไม่อย่างนั้นผมไม่อย่างนี้ผมฝึกที่หลังผมฝึกก่อนไม่เกี่ยวครับ มันอยู่ที่การฝึกฝน ฝึกฝนทำอย่างไร ขั้นตอนเดิมบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆแล้วมันจะเกิดความคล่องตัว ความคล่องตัวเสร็จปั๊บนำไปสู่ความเคยชินนะครับเป็นออโต้เป็นอัตโนมัตินี่ครับเหตุผลว่าทำไมถึงต้องฝึก นะฮะก็ วันนี้เป็นการเคลื่อนที่ นะครับเป็นการเคลื่อนที่ที่เด็กๆจะต้องนำไปใช้จริง เดี๋ยวเปิดเทอมมีโอกาสนะครับแล้วเราจะได้มาฝึกกัน โดยที่คุณครูบอยจะบอก เทคนิคนะครับวิธีการอะไรบางอย่างเสริมเข้าไปเนาะเด็กๆเนาะเพราะว่าในแต่ละคนทักษะจะ คล้ายกันนะครับจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะฮะสำหรับคลิปที่4นะครับครูบอยก็ต้องขอลาเด็กๆไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปที่5นะฮะคลิปที่5นะฮะ ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ